โอ้โหเอานี้เอาโอ้โห เข้ามาก็เละเลย อะไรวะเนี่ย รอดไหมเนี่ยตีเนี้ย เอาเอาเอา อืม ตายตายตาย อย่างเยอะ อืม ผมไปร้อนในนะจะพูดได้ไม่ดีเท่าไหร่นี้ ตาย เฮียโคตรเยอะ เข้ามาก็อนาถเลยอืม โอเค อืมอืม ตาย เฮ้ย เดี๋ยวรอดวะ เอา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  เรื่อยมาเรื่อยมาอืม เนี่ยเข้ามาก็ บรรลัยเอ้าโดนเผาแช่อืม เรียบร้อย ไม่รอด ตายเหอะไอสัตว์อืม ไอเฮียนี่ไม่รอดแล้วหมอ อืมร่วง มาเล่นใหม่เล่นใหม่กับกูเดี๋ยวกูแบกเอง มา อ่า อ่า ปารีสกูขอ burning ปารีส ปารีสกูขอปารีสก่อนไอสัตว์ ปารีสปารีส โอ้ปารีสกันเพื่อนอ๋อด่านนี้เหรอ อืมเอาอะไรวะ โอ้เอา containment อีกแล้ว containment ก็ containment มา อืมพวกนี้นี่ เอามาดูกันไหวเปล่า อืม เอ้ามันไม่กดอ่ะ เอาไม่กวนตีนอีกไม่กดอีกอื มา ผมเล่น shotgun ก่อนนะเดี๋ยวหาตังค์ก่อน
Get ready tout le monde.
เดี๋ยวอันนี้ก่อนหาตังค์ก่อนเดี๋ยวค่อยไปทีหลัง ขอด่านนี้ โอ้ที่เล่นมาดีกว่าไอ้แกล้งเพื่อนได้ป่าวะ เฮ้ย อืม เอ๊ะมีคนเข้าเกมเยี่ยม ขอเยอะๆไปก่อนสนุกแน่ เฉียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอผมอยู่ตัวผมแกล้งแน่ <laughs> เราผมต้องเป็นที่หนึ่งกัน เอาวะ อย่าให้เปลี่ยนด่านบ้างเนาะ คนเล่นด่านนี้เยอะมากอะ แต่เล่นปารีสแบบเมื่อกี้เอาเถอะเขาเล่นกันมาด่านนี้เราก็เอาด่านนี้เอาวะ มีคนเข้ามาเราก็จัดไป แต่รอบที่แล้วที่ผมเล่นกับเพื่อนอ่ะมันเป็นไอ้นั่นนะ มันเป็นเอ่อ Suicidal นะอันนี้คือโหดขึ้นมาหน่อยคือ Hell on Earth อืม โอเค จัดมาดิจัดมาดิอืม เฮ้ยโห ตีน กระสุนจะหมด ตายห่า โดนพกไปอันนี้ ไปแล้วไอ้เหี้ย โชคดีไอ้สัตว์ ไปเลย อืมหุยเอาไหล ตายตายไงในเว็บแรกก็ดูแล้วเวน อืม <laughs> ไอ้เหี้ยตายตั้งแต่เว็บแรก ออกมาออกมาออกมาดูเพื่อนไอ้สัตว์ ออกมาก่อน เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> กูไม่ต้องแกล้งแล้วมั้งไอ้เหี้ย กูไม่ต้องแกล้งแล้วมั้งเนี่ย
Glad to see you made it through.
ไอ้เหี้ย
Make for the pod and gear up.
อืมมันจะอ้วกตั้งแต่เว็บแรก
No one died that time. Merveilleux. Go heal your teammates.
เว็บแรกก็หนักหนาสากรรจ์แล้วนี่หว่าพวกนาย เออโอ้โหสว่าสิบสาม โอ้ จิต ไหวปะวะ
You're running low on ammo.
อื
Buy some.
มเอาละครับลูกรักผมต้องมาก่อนแล้ว Dragon Beast มีแค่ Dragon Beast ก็อุ่นใจไปได้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออดี
Fight is unfinished. Be still or die.
เป็นคิวโพ่งเอาแล้วเราได้หลอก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  นี่ผมเป็นร้อนในนะอาจจะพูดแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงิ้งอะไรขอโทษด้วย
Hurry up. Zeds are getting closer.
เจ็บชิบหายเลย เจ็บปากมากเลยเนี่ย ไปไหนดีวะผม
Pod's closed. Go make a difference.
เอายังไงดีพวกมึงไปไหนสามสามเหรอ อ่าเช้าชูไปนู้นผมต้องอยู่นี่ สวัสดไม่น่ารอด นะ เดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนสายให้นะเดี๋ยวขออันนี้ก่อน ขอเป็นช็อตกันก่อน ผมจะไปเล่นไฟไฟบัค ขอเก็บตังค์ก่อน ขอเป็นเดอะแบกก่อนหรือเปล่า
Dented their numbers,
เย็ด
but there are plenty left.
อืม ดาหน้าเลยอันนี้ นี่มาคนเดียวนะเพื่อนไม่มา คนเดียวก็สนุกได้พี่ไอ้เพื่อนคือแบบ มีคนอยู่ในห้อง ตีเต็มอย่างเงี้ยสนุกโคตร อืม
Destruction reigns.
ขอว่ะ อันนี้ต้องขอแล้ว อืม เฮ้ย เดี๋ยว เยอะโคตรเยอะ
The demon burns bright.
ผมเมียโทรมาว่ะ
Squander strength on the defeated.
Reopen the trader pod.
โอเค เมื่อกี้เมียโทรมา
Stay dead.
ขอตัดมาช่วงนี้เลยแล้วกัน เวฟห้าแล้วนี่หว่า
Bring demons.
อืม เมียโทรมาปรึกษาปัญหาชีวิตนิดหน่อย โอ้ยเจ็บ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  โอ้ย
Doctor, beating the beat. Dragon's fire kills you.
เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอาชีพแล้ว
Waste time.
มา
Lips in.
เฮ้ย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 สัตว์ตัวตลก
Keep focus.
Area still secure.
อื ม
Very nearly was not.
มา สองพันเหรอ ไงดีวะ มาเดี๋ยวผมเล่นไอ้
Congratulations.
นี้อีกตาหนึ่ง
You killed the most Zeds.
อ่ะเดี๋ยวผมเล่นไอ้นี้ตาผมเปลี่ยนอาชีพแล้ว
Better.
ก็ดีนะตัดมาเว็บห้าเว็บหกมันคลิปได้ไม่นานเกินไป
Poor. Perhaps that is as it should be.
กำลัง สวยๆ
There are more to fight.
We're almost out of time.
โอ้พวกมึงจะอยู่นี่กันหมดเลยเหรอ
Make your choices.
อืม เมียย้ายตำแหน่งเลยเครียดนิดหน่อย แม่งโทรมานานเลย จากเว็บสองข้ามมาเว็บห้าเลยอะ <laughs> อืม
Ammunition here.
มาเด้
Time's almost up. Vite!
ยังไงเนี่ย ไอตี้นี้มันแข็งว่ะ ขนาดผมแบบยืนโง่ๆนะ
Deadly sunrise.
ผมกดคลิกซ้ายอย่างเดียวยิง
Time's up. Go kill some Zeds.
เนี่ยเดี๋ยวได้เวลาย้ายสายแล้ว ได้เวลาเป็นตัวถ่วงที่แท้จริง เอาว่ะ เวทพาวปะ เสียง
Save your energy.
เอาว่ะเอาว่ะ
Reloading.
เฮ้ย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 เรื่อยเรื่อยเรื่อยอุ้ยอุ้ยกูอื้อหือ เจ็ดเข้ อื้อหือ เฮ้ย โอ้โห
Screaming.
เจ็ดเข้ อื้อหือ อุ้ยอุ้ยเวทพาวโอ้ย
Start. Now finish the job.
อ๋อวงแตกวงแตกไอ้เหี้ย
I'll kill you twice.
อุ้ย ไอ้เหี้ยวงแตก ไหวเปล่า ไหวเปล่าพวกมึง ตายตายตาย
You live in
ไหวปะวะ โอเคเริ่มมัน อืม
Save your energy.
อืม ไอเอาระเบิดมาดิสัตว์ เฮ้ย
Reloading.
อืม
Squander strength under the
แม่โคตรเยอะ Hell on Earth นี่มันมันจริงๆ
Stay dead, demon.
แบบ
Save your energy.
ยิ่งเจอที่แข็งๆนะ สุดยอดอะคือความสนุกสุดๆเฮ้ยโอ้ยเจ็บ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 ร้อนเลยสัตว์
Fire, Oni!
เย็ดเย็ด มา มาดิไอ้เหี้ย อุ้ย <laughs> สัตว์ปาระเบิดยัดหน้ากู เหี้ยอืม เย็ดแม่โคตรเยอะ ว่าแข็งอยู่นะไม่ปล่อยหลุดมาเลยแต่ผมว่าหลุดแล้วแหละงานเนี้ย <laughs> วงแตก <laughs> เอา
Finish the last ones off, so I can open the trader pod for you.
มีคนล่วง ไอ้เหี้ย อืม เอา ไอ้เวน แล้วก็ปืนใครมาเนี่ยอ๋อไอ้ นี่กูเอาปืนของไอ้เออเดี๋ยวกูคืนให้หาไม่ต้องกลัวหรอก มันพูดว่าโน่อย่างเงี้ยผมว่ามันกลัวแน่เลยกลัวผมจะไปโดนขายทิ้งหรือเปล่า โอ้ยเฮียเฮียระเบิดมันมัน ไปละไอ้เฮียช่วยทีเพื่อน Request help โอ้โห help เฮียอะไรกูยังเอาตัวไม่รอดเลย <laughs> ไอ้บ้า
Bon.
อืม
Come see me. The pod's safely open.
ไหนกู คืนปืนให้ไอ้สัตว์
Nicely done.
ไหนสวัสด
Better, but
Those teammates of yours don't look so well.
follow me.
I could do with some readies.
This way. Weapon, who wants it?
Cash, anyone?
Is anyone wounded? I share my money.
Thanks, mate.
อ่ะ
Pitiful gift.
ไอ้เหี้ย แม่งกลัวกูเอาขายปืน อ่ะผมเปลี่ยนไฟบั๊กแม่งเลย
Want my advice? Stock up on grenades.
อยากเปลี่ยนอ่ะเบื่ออยากเล่นอื่นบ้าง
Thanks, mate.
เอลิออส มา
Deadly sunrise.
ไหว
Unit, health check.
คือไอ้ดราก้อนบีทเนี่ยเป็นของสายไฟอยู่แล้วไงแต่ช็อตสาย shotgun ก็
I'm about to shut the pod.
ใช้ได้ จัดมาดิ ชอบปืนเนี้ยโคตรเท่เอลิออส มาดูว่าจะไหวไหม
Break time's over.
เบอร์สิบหกนะ
Get back to work. More Zeds inbound.
Rain.
Our battle goes well. Enjoy the break.
มาวะ
Nailed him! You clip it. Mister Sniper in the house.
มา
Perform well in combat.
ไอ้นี่ไว้ต่อต้านนั้นได้ อย่างน้อยก็พอสโล พอสโลเฟสพาวได้ เฮลิออสไรเฟิล เยส นี่ถ้าวงแตกนี่ผมผมว่ามีตายอ่ะ มาแล้ว มา มา จัดมาไอ้ก็เฟสพาวได้ อืม เน้นๆที่หัว
Die screaming.
น่ากลัวจริงเฟสพาว hell on earth มาแล้ว โอ้ยแรงว่ะ ระเบิดอะไรแรง โอ้ยังเล่นไฟไม่คล่องเลย เราเก็บตัวไหว จัดมา เฮ้ยมาแล้ว เปลี่ยนเฮลิออสก่อน reload reload ได้พร้อม ไอ้สวาดมึงโอ้โห เสียว
Squander strength on the defeated.
ถ้าผมไม่ปั๊มเงินก่อนอะแล้วมาเล่นไฟเลยอะผมว่าไม่รอด
My ass, beware!
เฮ้ย
They ain't fake.
มา โอ้โหเสียงโคตรดัง จัดมาจัดมา โอ้ยเหี้ยโคตรเยอะ ไปแล้วไอสัตว์ <laughs> มันหาแกงไข่ อุ้ยอื้อหือ เจ็บเจ็บ อือ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้เหี้ย ไอสัตว์ยังเจ็บ มาไอสัตว์เพชรเผา เจอปืนนี้ อือหือ เชี่ยทะลุมาถึงนี่ โอ้ยแตกแตกแตกวงแตกมาแล้วเพื่อนไอสัตว์ โอ้แตกมาแล้ว ผมว่าอาจจะไม่รอดนะอย่างเงี้ย โอ้เหี้ย อืมเรียบร้อย ไอสัตว์ปืนอะไรกูหล่นวะ เหี้ย อืมแตก
I still bleed.
Perfect.
แตก
Pod is open again. Let's get you restocked. So how's that getting killed thing working out?
ไอ้เหี้ยแตกอะ
C'est pas bon.
ปืนอะไรกูหล่นไว้สัตว์โอ้โหดราก้อน
Reloading.
เหี้ยเออ <laughs> แตกเลยผม เดี๋ยวขออนุญาต
How's that?
ย้ายกลับก่อน
More Zeds on the way. Start to wrap things up, as they say.
มานี่มานี่
Hard to be grateful for that.
thank you thank you อ่ะกูด้วยอ่ะกูให้เลยอ่ะ
Come!
เอ้ยไม่ใช่
Thank you, learner.
thank you thank you เสียงอาจจะงุ้งงิ้งหน่อยงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งหน่อยนะเจ็บปาก
Time's almost up. Vite!
เหี้ยเอ้ยทันปะวะ
Unless you hate living,
กูตัดสินใจเร็วแล้ว
get some armor. Pod's closed.
เร็
Go make a difference.
วๆ เหี้ย ตายแล้วสวัสดิ์กู ไม่ทัน เร็ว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 ไอ้เหี้ยฝ่าดงตีนเร็ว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  เฮ้ยเหี้ยอืม อืม สวัสดิ์จะเอาไงวะ สวัสดิ์รอดไหม
Reloading. Die screaming. Watch my ass. Reloading.
โอ้ย แตกแต่แรกเลยมีเกมแน่งานนี้ อือหือระเบิดระเบิดในแบกจริง ยอมรับเลย อื
You need a hug or something?
ม
Stay alert.
โหเดี๋ยวอือหือ เชี่ยชนที
Thank you mean. Lips in.
อ๋อตี้เราไม่มีหมอด้วยเพิ่งสังเกต โอเค โอ้ยไหวปะวะ เฮ้ย
I'll kill you twice.
อืมโอเค เอาวะ
I'm a natural.
มา
It's good.
โคตรเยอะ
He ain't fake.
Save your energy.
คนตอนนี้ผมคิดอะไรอย่างหนึ่งเว้ย ผมจะขังไอ้สองตัวนี้ให้ตายได้ดีไหม
Die screaming.
เว็บสิบ
Lips in.
ตอนนี้สร้างความไว้ใจให้มันได้แล้ว โอ้ยตาย อืม เชี่ยลืมดู <laughs> มัวแต่คิดแผนฆ่าเพื่อน ตายห่า ผมว่าอาจจะไม่รอดนะ เริ่มรอดแรกทุกคนแล้ว อืม เอาวะ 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 โดน โดน ตายหมดแน่ มึงไม่ต้องแกล้งหรอกไอ้เหี้ย แตก แตก อืม ตาย ไม่รอดว่ะ ถ้าโดนอย่างนี้ ยังไงก็ไม่รอด ด่านนี้ ตาย <laughs> อือหือ ไฟไหล อือหือ อืม อืม เกม โอเค ไม่รอด ตายอะเกณฑ์ กูไม่ทายแล้ว กูจะไปทำอย่างอื่นแล้วไอ้สัตว์ อื้อหือ เอาว่าอย่างนั้นได้แอสซิสต์ เข้ามาเล่นใหม่ โอเคครับ ไปก่อนนะครับผม